สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 18 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 15 มกราคม 2021 นะฮะ ก็ปรากฏว่าไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป 0-0 นะฮะ ยิงกันไม่ได้เลยเรียกได้ว่าจืดมากครับ จบกันไปแบบเหงาๆนั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ครับทวนกันที่ครึ่งตารางบนนิดนึงครับ อันดับ 1 ตอนนี้เป็นแมนยูมี 36 คะแนน อันดับ 2 ลิเวอร์พูล 33 อันดับ 3 4 5 ครับแมนซิตี้เลสเตอร์เอเวอร์ตันมีทีมละ 32 อันดับ 10 อันดับ 6 เป็นสเปอร์มี 30 อันดับ 7 เซาท์แฮมป์ตัน 29 อันดับ 8 ถึงอันดับ 10 เป็นวิลล่าเชลซี แล้วก็เวสต์แฮมมีทีมละ 26 คะแนน ในขณะที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเมื่อคืนนี้ได้มาอีกหนึ่งแต้มก็ยังอยู่ที่ 11 ของตารางมีเพิ่มเป็น 24 คะแนน ส่วนคริสตัลพาเลซก็อยู่ที่ 13 เหมือนเดิมครับมีเพิ่มเป็น 23 คะแนนก็ห่างกันนิดเดียวเองนะระหว่าง 2 ทีมนี้อาร์เซนอลกับพาเลซส่วนโซนท้ายตารางครับอันดับ 18 ฟูลแลม 12 คะแนน อันดับ 19 เวสต์บรอม 8 คะแนนแล้วก็อันดับที่ 20 เชฟยูมีอยู่ 5 คะแนน ดาวซัลโวล่าสุดโมซาลาห์ครับ 13 ประตู แล้วก็แอสซิสต์มากที่สุดแฮร์รี่เคน 11 ลูก เดี๋ยวปิดท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ 19 ในสุดสัปดาห์นี้นะฮะ ก็จะมีวันเสาร์ที่ 16 มกราคมวูฟเจอเวสต์บรอม ลีดพบไบรตัน เวสต์แฮมเจอกับเบิร์นลีย์ฟูลแลมพบเชลซี แล้วก็คู่ดึกเป็นเลสเตอร์เจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคมครับผม ปรากฏว่าคู่แรกเลื่อนแข่งขันนะฮะ ระหว่างทางแอสตันวิลล่ากับเอเวอร์ตันครับ ก็เลยจะเหลือแค่ทางเชฟยูที่เจอกับสเปอร์ลิเวอร์พูลพบแมนยู แมนซิตี้ก็พบกับทางคริสตัลพาเลซนะฮะ แล้วก็คู่สุดท้ายของสัปดาห์เป็นอาร์เซนอลครับจะเจอกับทางนิวคาสเซิลในศึกมันเดย์ไนท์นั่นเอง